โอเค ก็สวัสดีทุกคนครับชมใน All Star Tower Defense นะผม วันนี้ก็มาอยู่กับ raid ที่ชื่อว่าWorld Champion Raid นะผม แต่ว่ารอบนี้เราจะมาในรูปแบบของ EX นะผม ก่อนหน้านี้ผมทำไกด์ของ Normal ไปนะผมก็ใครไม่มีฟาร์มใหม่ก็ใช้ฟาร์มนั้นได้นะผม แต่รอบนี้ผมจะใช้ฟาร์มใหม่แล้วก็ทันจิโร่นะผม ทีมมันจะค่อนข้างตึงกว่าทีมที่ผมเล่นก่อนหน้านี้นะผม แล้วก็ผมลองเล่นทีมเดียวกันใน EX นะผมไม่ไหวนะผม ต้องให้ทันจิโร่แบกจริงนะผมตอนนี้ ก็ใครที่ลง EX ไม่ไหวเล่นธรรมดาไปเลยครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องมาดูคลิปนี้ก็ได้ แต่ว่าคลิปนี้สำหรับคนที่ชอบความท้าทายนะผม ให้รู้ว่าทีมเนี้ยมันเล่น EX ได้นะผม EX มันได้อะไรนะผม ก็มาดูกันนะผมว่าถ้าเราผ่าน EX เราจะได้อะไรนะผม แต่ผม spoil ไว้เลยว่า EX ไม่ได้ drop ของเพิ่มนะพิซซ่าเกิลมันก็ไม่ได้ปกติว่าการเล่น EX ในด่านนี้เนี่ยพิซซ่าเกิลเปิด auto skip ก่อน แล้วค่อยปิดตอน wave 2นะ ค่อยๆเคลียร์ก่อน ช่วงแรกมันจะยากนะผม เพราะว่ามันเร็วนะผมทันจิโร่ก็ไม่ได้ one shot ด้วยทันจิโร่แปะลงไปเลย up หนึ่งขั้น ปิด auto skip รอเคลียร์แป๊บนึง เคลียร์พวกนี้ก่อน โอเค เคลียร์เสร็จก็ control ไล่ตีพวกนี้ พวกตัว regen รีบตีให้หมด พวกนี้อันตรายมาก รอฟาร์ม up ทันจิโร่อีกหนึ่งครั้ง มันไล่ตีรอพวกนี้ไม่เป็นไร ไล่ตีรอเลย ตีตัว regen ให้หมดไปไล่ตีพวกตัวนี้บ้าง มาถึงใกล้บ้านแล้ว เราต้องตีสองครั้งในพวกนี้ ค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกัน ไอ้นี่เหมือนกัน คือเราต้องตีให้มันสม่ำเสมอด้วยส่วนหนึ่ง ไล่ตีไล่ตีนั่นแหละ โอเค พอถึง wave นี้ก็ประมาณนี้แหละ wave 4เหมือนเดิม ไล่ตีเหมือนเดิม เล็งพวก regen ไว้เหมือนเดิม ถ้าเราไล่ตีถูกจังหวะมันก็จะคุมได้ไหมไล่ตีไปพอมันถึงตรงนี้ก็ไล่ตีเหมือนเดิม ไล่ตีไป ไล่ตีมันหมดทุกตัว wave 5มันจะมีตัวแอร์แล้วเราต้องทำไฮบริดฉะนั้นแล้ว ต้องแข่งกับเวลานิดนึง โอเค เดี๋ยวตรงนี้ค่อยๆทำทีละอย่าง ขอปิด skip ก่อน เดี๋ยว auto skip เลย อย่างแรกต้อง กดรับ ประมาณนี้ แล้วก็ I ช่องตรงนี้ ต้องค่อยๆเล่น มา buff ได้เลย แล้วก็ไล่ตี ไล่ตีรอนะผม ระหว่างรอ เดี๋ยว wave ต่อไปเราจะวาง slow กัน โอเค เราได้ slow แล้ว ก็มาวาง slow ซะ ตัวเดียวก่อน ค่อยวางเพิ่ม แล้วก็อัพไอซะ ประมาณนี้แหละค่าเล่นแบบผมมันจะได้ประมาณนี้เลย โอเค อัพตัวนี้ อันนี้ขั้นสุดท้ายนะ ไม่ต้องอัพเพิ่ม ถึงแค่ขั้นนี้พอ มันจะมีตัวที่บางตัวไม่โดน slow นะ เดี๋ยวต้องวางซ้อนเพิ่มอีกตัวนึงข้างหลัง ประมาณตรงนี้ มันจะมีกรณีที่มันไม่โดน slow ด้วยต้องระวัง เห็นไหมเห็นไหม หลุดมาเพียบเลย โอเค เราต้องเริ่มอัพ damage ทันจิโร่แล้ว ตั้งเป็น closed closed นะ closed ไม่หลุด โอเคนึกว่าจะหลุดเมื่อกี้ โอเค ไอถึงขั้นนี้ก็ไม่ต้องอัพเพิ่มแล้ว โอเค ตอนนี้ก็จะปล่อยยาวได้ เดี๋ยวเราจะวางไอเซนช่วยนะผม ไอเซนเน้นฝั่งนี้แล้วกัน ประมาณตรงกลางประมาณนี้แหละ ไอเซนเราช่วยตีได้ ปลาหมึกเดี๋ยวค่อยลง หลังเราไอเซนครบทุกตัวก่อน เอามาช่วยตี จริงๆไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ว่า ในเมื่อเรามีไอเซนอยู่ก็เอามาช่วยหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะหวาดเสียวไปหน่อย กด skill ทิ้งไว้ด้วย เผื่อมีตัวจะหลุด ค่อยกดย้อนทีนึง ประมาณนี้ ทันจิโร่อัพอันนี้อีกขั้นหนึ่ง แค่นี้ก็จะกันอยู่แบบถึง 19 wave นะ พออัพขั้นนั้นเสร็จเราก็ลงปลาหมึก ค่อยอัพยาวเลยนี่ ถ้าเราเล่นปลาหมึกเราจะมีตังเหลือเฟือนะผม ฉะนั้นแล้วไอเซนยังไงเราก็อัพตันนะผม ถ้าเล่นฟาร์มตามผมยังไงก็ทันนะ รอปลาหมึกอย่างเดียว สโลเพิ่มก็ได้ ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง เผื่อไว้ค่าโคนแตกมันจะได้ไม่ วิ่งเข้าบ้านไปเลย ไอเซนตัวหนึ่งเราจะอัพให้เป็นขั้น นี้ อัพเต็มหน่อยง่ายๆ เขากดปลาหมึก นะครับตัวไหนทิ้งไว้ตรงนี้ นี่เรียบร้อย มีตังเหลือๆ ตังเหลือทันทีโร่ไม่ได้นะ บอลมาละ รอกัน สังเกตนะผมไม่ได้สโลว์ข้างหน้าเพราะเราเล่นฝั่งนี้จริงสโลว์ข้างหน้าก็ได้แล้วแต่ มันจะจบช้าไปหน่อย เราจะออโต้ไม่ได้นะถ้ามอนไม่ออกกันอยู่ข้างหลัง เช็คให้ดีว่าเหลือแค่บอสจากนั้นค่อยกดก๊อปบอส อันนี้บั๊กไม่เกี่ยวไม่เป็นไร สุดท้ายเราก็เน้นที่บอสตัวนี้ จบ แล้วก็บอลเขียวไม่ออกนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้ทำใจโลไหม กับ ฟันนี่วาเลนไทน์แต่ถ้าไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไร โอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผม